เลขบวกเป็นอย่างไร บวกกันให้เพิ่มขึ้นมา มี5บวกกับ5เพิ่มขึ้นมาเป็น10เอ่ย
สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับ Kru MuMah ในวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เรื่องการเขียนรูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม วงกลม และวงรี โดยใช้สิ่งของเป็นแบบ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ เด็กๆสามารถเขียนรูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม วงกลม และวงรี โดยใช้สิ่งของเป็นแบบได้ค่ะ การสาธิตการเขียนรูปเรขาคณิต โดยใช้สิ่งของต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา รูปแรกเลย เห็นแล้วก็อยากกินจังเลย เป็นรูปสามเหลี่ยมค่ะ เป็นข้าวญี่ปุ่นด้านในนะคะ แล้วก็ห่อสาหร่ายอยู่ด้านนอก แล้วเราก็นำมาทาบ แล้วก็วาดลงไป ต่อไปค่ะ เป็นกล่องไม้ค่ะ กล่องไม้ที่มีรูปทรงเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ พอวาดออกมาแล้วเราก็จะได้รูปเรขาคณิตที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะ เด็กๆลองทำดูได้นะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นรูปวงกลม อันนี้นะคะ ภาพนี้น่าจะเป็นฝาในการปิดกล่องอะไรสักอย่างหนึ่งที่มีลักษณะเป็นทรงกลมนะคะ เด็กๆสามารถลองนำเหรียญ10 เหรียญ5 เหรียญ2บาท หรือเหรียญบาท ลองมาวาดเป็นรูปวงกลมได้นะคะ ส่วนภาพต่อไปค่ะ เป็นวงรี ในภาพนี้นะคะจะเป็นเรซินค่ะ ซึ่งในเรซินนะคะจะประกอบไปด้วย ปู แล้วก็เปลือกหอยต่างๆค่ะ แบบฝึกหัดหน้าที่ 27 การเขียนรูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม วงกลม และวงรี โดยใช้สิ่งของเป็นแบบนะคะ ในนี้นะคะโจทย์บอกว่าให้เด็กๆเขียนวงกลม และรูปวงรีโดยใช้สิ่งของเป็นแบบอย่างละ 3 รูปค่ะ ในหัวข้อแรกนะคะคือ รูปวงกลมค่ะ รูปวงกลมนะคะ ครูจะใช้ ฝาค่ะ มีฝาแล้วหนึ่ง ฝาขวดน้ำ นะคะ และก็ เหรียญ10ค่ะ ภาพนี้นะคะเรียกว่าวงกลมค่ะ ให้เด็กๆนะคะนำของที่เด็กๆสามารถจะหาได้นะคะ มาวาดเป็นรูปทรง ให้ตรงกับหัวข้อที่แบบฝึกหัดกำหนดค่ะ เดี๋ยวคุณครูขอวาดเลยนะคะ จับด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่งใช้วาดนะคะ จะออกมาในลักษณะนี้ค่ะ ต่อไปค่ะเป็นขวดน้ำ ฝาขวดน้ำนะคะ เรียบร้อยแล้ว และสุดท้ายเลยค่ะ คือเหรียญ10ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับวงกลม ส่วนภาพต่อไปค่ะ กรอบรูปด้านล่างนี้นะคะ บอกว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมค่ะ ลักษณะของสี่เหลี่ยมคือมีสี่ด้านและมีสี่มุมค่ะ ภาพแรกเลยนะคะ คุณครูขอใช้เป็นบัตรสะสมแต้มค่ะ เป็นร้านชานม บัตรสะสมแต้มนะคะ บัตรสะสมแต้มนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมค่ะ ต่อไปค่ะ สีสันสวยงามค่ะ ภาพนี้นะคะ อันนี้เรียกว่าสบู่ค่ะ เอาไว้ใช้สำหรับถูตัวนะคะ และสุดท้ายเลยเป็น เด็กๆทราบไหมคะว่าภาพนี้คืออะไร สิ่งของชิ้นนี้นะคะ ก็คือ ที่เอาไว้สำหรับใส่ต่างหูนั่นเองค่ะ นะคะ เราก็อันนี้คุณครูหาได้ครบแล้ว 3 ภาพ เด็กๆก็วาดภาพนะคะ ลงไปได้เลย ตามสิ่งของที่เด็กๆหาได้นะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นสิ่งของแบบเดียวกับของคุณครูนะคะ ให้เด็กๆทำตามจินตนาการของเด็กๆได้เลยค่ะ แบบฝึกหัดหน้าที่ 28 เขียนรูปสามเหลี่ยมและวงรีโดยใช้สิ่งของเป็นแบบอย่างละ 3 รูปค่ะ กรอบรูปแรกนี้นะคะคือรูปสามเหลี่ยมค่ะ รูปสามเหลี่ยมนี้นะคะ คุณครูขอใช้เป็น อันนี้เรียกว่าถุงพลาสติกนะคะ เวลาเราเก็บถุงพลาสติกให้เรียบร้อยนะคะ เราจะไม่ขยำขยำแล้วก็เก็บ คุณครูจะใช้วิธีการพับให้เป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้ให้เรียบร้อย เวลาใช้เราก็แค่คลี่มันออกมา แบบนี้นั่นเอง อันนี้เป็นวิธีการเก็บถุงให้เรียบร้อยนะคะ โดยที่คุณครูจะเก็บในลักษณะของสามเหลี่ยมนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นเศษผ้านะคะ เป็นผ้าที่เราไว้ใช้ติดแขนเสื้อเด็กๆตอนที่เด็กๆเรียนในชั่วโมงลูกเสือค่ะ ต่อไปค่ะ ชิ้นที่3ของคุณครูนะคะ คือ ต่างหูนั่นเองค่ะ ต่างหูรูปสามเหลี่ยม ครบแล้วนะคะสำหรับรูปสามเหลี่ยมค่ะ และต่อไปค่ะ เป็น วงรีค่ะ กรอบต่อไปนะคะเป็นวงรี วงรีที่คุณครูจะใช้ก็คือ แทน เด็กๆเห็นรูปทรงวงรีไหมคะ อันนี้เรียกว่าแปรงสีฟันนะคะ แต่ว่าทางด้านหลังของแปรงสีฟันนี้ อันนี้เป็นแปรงสีฟันที่ยังไม่ได้ใช้นะคะเด็กๆ ด้านหลังนะคะจะเป็นลักษณะคล้ายวงรี ให้เด็กๆทาบลงไปแบบนี้ แล้วก็ใช้ดินสอ วาดลงไป เติมส่วนที่ไม่เต็มตรงนี้ลงไปด้วยนะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะ อันนี้ก็จะมีลักษณะเป็นวงรีเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็น คล้ายๆกับน้ำมันบำรุงผมนะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะ คุณครูจะใช้ สายนาฬิกา เด็กๆเห็นห่วงตรงนี้ไหมคะ ห่วงตรงนี้มีลักษณะคล้ายวงรีเลย อันนี้นาฬิกานะคะ เวลาเราใส่เราก็จะใส่ห่วงแบบนี้ถูกต้องไหมคะเด็กๆ สายของนาฬิกาของเด็กๆเป็นรูปคล้ายกับของคุณครูไหมคะ ถ้าคล้ายเด็กๆก็สามารถนำมาวาดเป็นรูปวงรีได้เลยนะคะ
แบบฝึกหัดหน้าที่ 29 เขียนรูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม วงกลม และวงรี ต่อเติมจากวงรีที่กำหนดให้เป็นภาพตามจินตนาการนะคะ เด็กๆ คะ อย่าลืมเขียนชื่อภาพในหัวข้อด้านบนนี้ด้วยนะคะ แล้วให้นักเรียนเติม รูปทรงลงไปต่อจากวงรีนี้นะคะ อาจจะวาดเป็นรูปกระต่ายก็ได้นะคะ
สิ่งที่เด็กๆได้เรียนรู้ในวันนี้คือ การเขียนรูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม วงกลม และวงรี อาจใช้สิ่งของรอบตัวมาเป็นแบบได้นั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ 27 จนถึงหน้าที่ 29 ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ